สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเด้อขณะนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกากว่าๆนะพี่น้องเด้อ เก้านาฬิกากว่าๆ สามโมงกว่าเช้าครับ มาหามาเบิ่งความเคลื่อนไหว ทีมงานยูโดมครับแล้วก็โครงหลังคาครับเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันอาทิตย์โครงหลังคาก็บ่เห็นมาอีกแล้วครับสงสัยหยุดครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สิบเก้าอีกแล้วครับของการทำงาน สงสัยสิทาเล็กคือเก่าครับเล็กยังบ่เข้ามาเสาร์อาทิตย์ หยุด พุ่นละครับวันจันทร์เจอกันมั้งครับพี่น้อง โอ้ ไฟยังไม่ทันได้ปิดอยู่นะครับพี่น้อง สามโมงกว่าแล้ว บรรยากาศยูโดมครับตอนนี้ครับเสียงนกเสียงกาฮ้องจิกจักจิกจักลมพัดเย็นวีวีแดดฮ้อนยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับวันนี้ครับ บรรยากาศก็รู้สึกว่าเริ่มสีร้อนๆแน่จักหน่อยครับพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้านี้ จักผู้ใดสิมายังพันได้ฮู้อยู่ครับสิมีงานบ่จังไหนยังพันได้ฮู้จะฮู้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง หรือผู้ใดมีข่าวสารอีหยังก็รายงานให้ให้ คอมเมนต์เข้ามา อ่านสู้กันอ่านกันฟังกันเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อ อาจารย์นักดนตรีก็ยัง สลบสลายอยู่ครับพี่น้อง กับวันหยุด พักผ่อน ไม่ต้องเรียบร้อนครับ เดี๋ยวก็สิได้ซ้อม ยาวอีกแล้ว จูนประจำการนั่นเองก็สิมีอยู่ อาจารย์ทินครับ อาจารย์เปียกอาจารย์บูดอาจารย์เบิร์ด เห็นอยู่ซีครับที่เหลือกับบ้านเขาอยู่ใกล้ครับกลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวเมื่อไรสีซ้อมอย่างเขามาใหม่ครับพี่น้องครับ ของอันอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ซ้อมต่อแล้วครับวันนี้ก็ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอีกสี่วันครับ อีกสี่วันห้าวันก็เริ่มใหม่อีกแล้ว โอ้ เฮ็ดหลังคาแล้วฝนคือสิบ่ตกนะพี่น้องเนาะ <laughs> เทียบหรือว่าผม สิบ่เทศจักงวดสิบ่ถึงที่ไหนเดี๋ยว จานโบด โอ้
พูดได้ว่าเอาหัวมาแต่ละจูนะครับ
จะแต่งเครื่องแต่งของจะไปใส่อีก
อยู่ตั้งท้องถึงเวียดวัน
เครื่องคอนเวิร์ตคือคนละข้าง
จะไปตั้งมันถึงเวียดครับ
บ่
นี่เอง
โอ้ เมื่อไรสิซ้อมนะ
มือครับ
สรุปแล้วมีงานบ่วันยี่สิบเก้านะ
นี่ครับ
ผู้ใดสิมา
โอ้โหเพื่อนครับ
<laughs> อาจารย์นักดนตรีบ่ฮู้ก็ ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีต้อง
โอ้โหแล้วคนวางแผนคน
คันมีผู้ใดมาปุ๊บนี่เขาสิส่งโน้ตมาให้อาจารย์นักดนตรีซ้อมนะพี่น้องสิฮู้จักเลย
ครับ รักของไอ้ตัว
มีเพลงจักเพลงมีงวดจักงวด ลุกแล้วน้องบุญรอดมื้อนี้เขาสิมาเอาน้องบุญรอดเด้อ เดี๋ยวช่องใหญ่สิเฮ็ดคลิปอยู่พี่น้องจะได้เข้าไปติดตามเด้อ ติดตามจังไดก็ เว้าสู่กันฟังคือเก่าครับพี่น้องครับผู้ใดรู้จักหน่อยรู้จักหลายจังไดก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเวลาเบิ่งคลิปนะ กินแล้วก็ขี่ขี่แล้วก็นอนนอนแล้วก็กินต่อน้องบุญรอดเอ้า โชคดีโชคดีน้องบุญรอดเดินทางปลอดภัยเด้อวันนี้เด้อ อยากโอ้ยกินอิ่มอุดมสมบูรณ์ครับ อาจารย์ร้อยบ้านสิมีคนซื้ออยากซื้อให้อาจารย์ร้อยไปเลี้ยงอยู่นะครับ สามหมื่นห้าพัน แต่ว่าเจ้าของคนบ่เลี้ยงบ่ให้ครับพี่น้องครับแม่นเจ้าของมันให้ สิมี เอฟ ซี ซื้อให้อาจารย์ร้อยไปเลี้ยงอยู่ สามหมื่นห้าพัน โอ้อาจารย์ร้อยว่าเกือบได้เอาไปเลี้ยงแล้วผมว่าครับ โทรไปโทรมาอยู่บ้านนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็ ดีมากครับขอแต่ว่าจะเอาไปจุเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ผู้ใดไปเอาลูกน้อยมาเลี้ยงอยู่นี่เนาะบาดนี้เนาะ คือเด้อบาดนี้ <laughs> ลูกผู้ใดล่ะบาดนี้โอ้ฝาแฝดพี่น้องฝาแฝดครับ ฝาแฝดขอร้อยไปนะครับ อืม วันนี้กระช่างก็หยุดอีกหนึ่งวันเป็นสองวันแล้วครับ หยุดต่อเนื่องครับงานมันนั่นท่านอยู่หรอกครับพี่น้องไม่ต้องกัน ยากน้ำเพิ่นดอก สี่สิบห้ามื้อเว้ยมื้อนี้ก็หากระเฮ็ดมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้า โอ้ยอีกตั้งหลายมื้อครับเฮ็ดจังไดก็ทันอยู่แล้วครับพี่น้องไม่ต้องย่านครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีฝนแล้วนะครับ แล้วแต่เพิ่น สิว่ากันไป เลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง เลาะหน้าเลาะหลังเลาะขางนี่ครับเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ พาพี่น้องเบิ่งครับส่วนหม่องนี้ก็ เจ้าของบ่อยู่ครับหม่องนี้ครับพี่น้อง เจ้าของมันกลับบ้าน กลับพร้อมกันครับอัน อ่า ผู้ใดก็ยายนุ้ยยายแหลมแล้วก็คนเลี้ยงสร้างครับ ให้คนเลี้ยงสร้างครับรถให้ ได้ยินข่าวว่าพ่อแหลมจะรถไปส่งลูกไส้พร้อมบ่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับเขาก็ออกห่วงแล้วครับพี่น้องออกรวงแล้วเข้า เจ้านายก็สิได้เกี่ยวเลยนี่ครับ โอ้ย ทางนี้ต้นเขาสูงแห้งครับครับ ขันลงไปยืนทางใต้ในท่วมหัวลิฟต์ด้วยนี่ครับนี่บ่แม่นธรรมดาด้วยนี่ ห่มไม้นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ในต้นไม้นะครับนี่ หนึ่งพุ่มสองพุ่มนะครับสามซุ่มสี่ซุ่มห้าซุ่มประมาณหกซุ่ม ต่อไปครับมันถมดินแล้วเพื่อสตาร์ทแต่งกิ่งเข้าไปครับเขาไปนั่งทางในเลยโอ้ยเย็นสบายไปนะครับพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับเนี่ย พักนะครับ แต่ก่อนนั่นโพ่นว่างนี่นะครับพี่น้อง สมัยอันที่ว่าบอสโจยังพันได้ซื้อนี่ สิมีคนมานอนอยู่นี่นะครับพี่น้อง คนสองคนนี่ยังว่าเขาคือบ่ย้านว่ะ บัดยามมันอันนั้นมันคือว่าเค็ดเค็ดเฮี้ยนผีเฮี้ยนแต่ว่ามีคนมานอนอยู่เลยครับนี่สุคืนครับแต่ก่อนนะครับ ทางในเนี่ยมันสิเป็นเป็นกอเฮ็ดเป็นเถียงหน้าน้อยอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง ลุงตู่ก็สิ ย่านงูแล้วส่วนหลายครับมัน โอ้ต้นบักฮุงทั้งพี่ก็ใหญ่แล้วครับนี่ เริ่มใหญ่แล้วครับต้นบักฮุงต้นกล้วย ต้นอ้อย หลายต้นหลายต้นหลายต้น หญ้าก็เริ่มยาวอยู่แล้ว พี่สมัยมาประจำการแล้วครับมานอนอยู่พี่แล้วบัดนี้ ย้ายจากบ้านแม่สุภาพมาพี่แล้วบัดนี้ลุงตู่ก็สิได้ไปประจำการที่พุ่นได้บัดนี้ครับ ไปรดน้ำต้นมงต้นไม้ซอยแม่สุภาพเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอันให้เบิ่งนะครับ มองที่ว่าสวนกล้วยแม่สุภาพโอ้เมื่อวานรดน้ำเป็นชั่วโมงกว่าสิแล้วครับ ขนาดบ่ได้ตักจากบ่อได้คือว่าใส่ไดขึ้นมานะครับไดขึ้นมาแล้วก็รดนะครับ ทางพุ่นกับสารพัดต้นไม้คือกันนะครับหลายคักครับโอ้ย รดเมื่อวานเนี่ยประมาณชั่วโมงนึงกว่าสิแล้วครับ รดเฉพาะตอนแรกตอนเช้าก็บ่ได้รดหรอก แล้วก็กวาด ใบไม้ใบลานทำความสะอาดแถวบ้านแม่สุภาพนะครับประจำการซอยเพิ่นจะพุ่นครับ เพราะว่าพี่มัดกับพี่สมัยสิเขามาประจำการพี่แล้ว เอาก็ปล่อยเพิ่น ดูแลไปครับพี่น้องซอยกัน <coughs> โอ้เพิ่นได้มันซักผ้าแต่เช้าเลยเนี่ย หรือว่าซักแต่ว่านเนี่ยบ่หรือจังไดครับเนี่ย โอ้อยากเบิ่งเลยเนาะครับพี่น้องเวลามันแล้วมันเสร็จมันสิเป็นจังไดเนาะ มันงามมันนั่นบ่เนี่ยครับ แล้วก็ฝนตกเทศมาเบิ่งดูมันเป็นตาหัวเป็นจังไดบ่เนี่ย <laughs> ของน้ำของในก็สะอาดสะอาดนะพี่น้องครับ มีแผนกล้างตลอดโอ้คือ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  แสดงว่านอนอยู่นี่ก็สิมีครูปอกับแม่ติ๋มครับเพราะว่าเห็นรถสองคันครับ แม่ติ๋มก็สินอนทางใต้ครูปอก็สินอนทางเทิงครับ แล้วก็อาจารย์นักดนตรีอีกสี่คนแล้วก็อาจารย์ร้อยอีกคนนึงเป็นห้า เป็นหกทั้งพี่สมัยเป็นเจ็ดทั้งพี่มัดครับอยู่ในโดมประมาณเจ็ดคนครับพี่น้องเจ็ดแปดคน แปดทั้งคุก้า บาดนี้ก็ สิหาคนมาลื้อเต็นท์ซอยครับนี่ ลุงตู่คุยกับพี่สมัยอยู่ว่าเนี่ยว่าสิลื้อเต็นท์ไปส่งเขาแล้วครับเพราะว่า หลังคากันแล้วแล้วนะครับพี่น้องเอา เสาเขามากะ สามเต็นท์หกร้อยนะครับพี่น้องเนี่ย งานแรกก็จ่ายไปแล้วแต่เหลืออันงานสองยังพันจ่ายครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือตอนนี้คือบ่มีคนมาลื้อเต็นท์ลงซอยนะครับ เอาสองคนก็ได้อยู่มันหนักปวดนะพี่น้อง ต้องสามคนนี่สิพอดีครับ ขยงขยักกับไปเทมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับพี่น้องครับโอ้ยดีที่มีอาจารย์ร้อยไปครับรถไป พาไปทีมเมื่อวานเนี่ยกับพี่สมัย จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้ ฮอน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  การสมมติว่าไปล่ำกับตอนนี้กำลัง เก็บของแล้วแล้วกับกำลังพากันขับรถขับเรือได้เลยครับเนี่ยสิไปงานใหม่ครับเนี่ย ไปบ้านนั่นไปจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ครับเนี่ย คันว่ามีงานเขาสำนักงานครับคันมีงานก็ไปงานต่อเรื่อยๆลุงตู่กับ ช่วงนี้กับป้าหน่อยก็กำลังไปหาซื้อของครับออกจากหน้างานก็ไปหาซื้อของครับ ซื้อของมาขายตามหน้างานครับพี่น้อง <laughs> อ้าวโอเคครับพี่น้องอ้อมแล้วรอบแล้วครับ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อย และก็ทีมงานโครงหลังคาเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับวัน ที่ยี่สิบสี่แล้วมื้อนี้ครับแต่ว่าช่างกับมาทำงานกับประมาณวันที่สิบเก้าแล้ววันนี้ครับพี่น้อง เหมือนแนวบรรยายสู้ฟังแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับลุงตู่กับสิเข้าไป เพื่อนแม่สุภาพต่อครับไปซอยแม่สุภาพให้เยอะกินแล้วก็ไล่สดซอยเพื่อนครับพี่น้องครับ เอาฝากไว้สักนี้พี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชม เบื้องแล้วเมื่อแล้วก็ให้อยู่ดีมีให้สุขุสุขคนนะครับเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้ออันไหนที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยหลายครับ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเลยน้ำกันครับพี่น้องไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้ยฮ้อนคักมาเลยครับ